ปัญหาของผู้หญิงหลายคนนะคะ หรืออาจจะเป็นคุณผู้ชายหลายคนนะคะ ก็คือบางทีแล้วเราออกกำลังกายมาเยอะแล้ว ลดอาหารจำกัดอาหารแล้ว แต่ว่ามันก็ยังมีสัดส่วนบางส่วนที่เราไม่ชอบใจหรือว่าต้องการกำจัดออกนะคะ หมอก็มีตัวช่วยค่ะ เป็น สาม เครื่องในณภัชชาคลินิกค่ะ ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะหมอนัทนะคะ จากณภัชชาคลินิกค่ะ ในคลินิกของเรานะคะ ก็มีบริการการกระชับสัดส่วน แล้วก็ลดสัดส่วนที่เฉพาะที่นะคะ ก็จะมี สาม เครื่องด้วยกันนะคะ คือ หนึ่ง ตัว Cool Switch นะคะ ตัวนี้จะกำจัดไขมันด้วยความเย็น สอง นะคะ ตัว Classy Shape ตัวนี้จะช่วยกระชับนะคะ แล้วก็ลดเซลลูไลท์ด้วยคลื่น Radio Frequency หรือความร้อนนะคะสาม นะคะ จะเป็นตัว อี เอ็ม ที นะคะ หรือเป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อค่ะ หลักการการทำงานยังไงไปฟังกันเลยค่ะตัวแรกนะคะ ตัว Cool Switch ตัวนี้จะเหมาะสำหรับคนที่มีไขมันหนาๆนะคะ หรือจับได้เป็นก้อนๆแข็งๆนะคะ จะทำได้บริเวณหน้าท้องนะคะ ปีกสองข้างของหน้าท้องนะคะ ทำให้เอวดู S ขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอันนึงคือพวกปีกข้างหลังนะคะ แต่ต้องมาจับดูก่อนนะคะว่าเนื้อพอที่จะให้ดูดเข้าไปหรือเปล่านะคะ ดูดในที่นี้ไม่ได้แบบดูดไขมันเอาออกมาเนาะ แต่จะเป็นการดูดเป็นหัวจุ๊บแบบนี้ค่ะจุ๊บไปบริเวณนั้นนะคะ แล้วก็ดูดตัวไขมันที่หน้าท้องหรือบริเวณต่างๆที่เราต้องการนะคะ ต้นขา ต้นขาด้านใน ต้นขาด้านหลังนะคะ หรือว่าตรงต้นแขนนะคะ แต่ต้องมีไขมันมากพอค่ะ ก็จะปล่อยความเย็นนะคะ ติดลบเพื่อที่จะฟรีซตัวเซลล์ไขมัน ให้เกิดโปรแกรม cell death หรือว่าเซลล์นั้นตายไปนะคะ ก็จะค่อยๆเห็นผลภายในประมาณ สอง เดือนนะคะ แต่ทางนี้ทางนั้นนะคะ ผลการรักษาเนี่ยเราก็ใช้ชีวิตปกติคุมอาหารร่วมด้วยนิดนึงก็จะดีค่ะ ก็จะค่อนข้างที่จะได้ผลนะคะ แล้วก็ไขมันที่ตายไปแล้วก็คือตายไปเลย หายไปเลยนะคะ แต่ว่าไขมันของร่างกายเราเนี่ยแต่ละคนก็สร้างใหม่ขึ้นมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากทำถ้าใครอยากให้ผลอยู่นานๆ ก็ต้องคุมอาหารออกกำลังกายร่วมด้วยจะดีที่สุดค่ะ ตัวที่สองนะคะ ตัว Classy Shape นะคะ ตัวนี้จะเป็นเทคโนโลยีจากอิตาลีนะคะ ตัวนี้จะช่วยกำจัดเซลลูไลท์นะคะ ลดไขมันเฉพาะส่วนนะคะ แล้วก็ช่วยที่จะทำให้ผิวเรียบเนียนขึ้นสำหรับใครที่มีผิวเปลือกส้มค่ะ ตัวนี้เหมาะกับคุณแม่หลังคลอดนะคะ แต่ว่าหลังคลอดเนี่ยต้องเกิน หก เดือนนะคะ ถึงจะถ้าเป็นคนที่ผ่าคลอดถึงจะเข้าที่เข้าทางแล้วก็สามารถทำได้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีลักษณะความร้อนหรืออุ่นๆนะคะ ทำบริเวณหน้าท้องต้นแขนต้นขาได้หมดเลยนะคะ ช่วยให้ไขมันที่นิ่มๆเหลวๆแล้วนะคะ ให้กระชับมากขึ้น แล้วก็ถ้าใครที่ไขมันเหลวๆแล้วก็ทำตัวนี้เลยค่ะ ตัวที่สามนะคะ ตัว อี เอ็ม ที นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวกระตุ้นกล้ามเนื้ออันนี้เหมาะสำหรับคนที่
มาดูใกล้ๆได้คือมันดูแบบเนี่ยมันจะแบบ
มีไขมันน้อยแล้วนะคะ
เนี่ย กล้ามเนื้อมันเกร็งขึ้นมามันเหมือนกระตุกขึ้นมานิดนึง
ก็มาให้หมอประเมินก่อนได้ว่าเหมาะหรือเปล่า ตัวนี้จะเหมาะกับการทำหน้าท้องก้นนะคะ
ตอนที่กล้ามเนื้อเกร็ง
ใครอยากให้ก้นเฟิร์มนะคะแล้วก็ต้นขาค่ะตัวนี้นะคะก็จะทำให้แบบเราสร้างร่อง
เออ เนี่ย คือเครื่องมันทำให้เราเกร็งจริงๆ
สิบเอ็ด หรือ ซิกแพค ได้เร็วขึ้นง่ายขึ้นนะคะ หลักการคล้ายๆการออกกำลังกายเลยค่ะ ก็ต้องมาถี่นิดนึงนะคะสำหรับตัวนี้ เพราะว่ามันเป็นตัวที่กระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะค่อยๆเห็นผลภายในประมาณ ห้า ครั้งนะคะ ถึง แปด ครั้งค่ะ ก็ใครมีคำถามหรือว่าสงสัยตรงไหนหรือว่าสนใจตัวไหนก็สามารถเข้ามาสอบถามหมอก่อนได้ มาปรึกษาก่อนได้นะคะ ว่าเหมาะกับตัวไหนหรือว่าควรที่จะคอมไบตัวไหนกับตัวไหนนะคะ แต่ละตัวก็จะต่างกันนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ดูที่ปัญหาจุดประสงค์หลักของคนไข้เป็นหลักนะคะ ก็เข้ามาปรึกษาก่อนได้เลยค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย